ครับ ช่วงนี้แน่นอนครับ CEO ที่ดีก็มักจะต้องคิดเผื่อไปไกลถึงอนาคต และก็แน่นอนครับ บ้านเราช่วงนี้นะครับเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมามากมาย และภัยอันหนึ่งที่เราเห็นได้ไม่นานนี้ก็คือเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันนี้ถ้าอาคารที่หลุดจากปี 50 ที่ขออนุญาต แล้วก็มีการออกแบบได้ถูกต้อง ก็จะป้องกันแผ่นดินไหวได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นก็เตรียมต้องหาวิธีป้องกัน มีหาวิธีแก้ไขนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาทางธรรมชาติจะได้ไม่เกิดกับเราครับ เพราะถ้าตึกพัง นั่นก็คือความหายก็คือเราเสียหายนะครับเอาละครับ แน่นอน เราจะมาพูดกันวันนี้ก็คงเป็นเรื่องการออกแบบในรูปแบบโครงสร้างที่ป้องกันแผ่นดินไหวมีกี่ลักษณะนะครับแม่
ครับ
จริงๆในหลักทางสถาปัตยกรรม ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องความสวยงาม
สวยงามเป็นหลัก
ถูกไหมครับ
ครับ
คราวนี้หลักของทางวิศวกรรมเนี่ยจะมีหลายครั้งที่บางที วิศวกรก็มักจะทะเลาะกับสถาปนิก
ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ มันไม่แข็งแรง สถาปนิกก็ไม่ได้ก็ Design ผมเป็นอย่างนี้ คุณจะทำไงก็ทำเอาให้มันอย่างนี้
อืม
เจออย่างนี้บ่อยไหม
ก็บ่อยฮะอาจารย์
แล้วส่วนใหญ่ทำไงครับ
มันก็ต้องมีความยืดหยุ่นกันว่าตรงไหนสถาปนิกจะปรับเปลี่ยนได้
นะ ปรับให้มันลงตัวเพื่อ
ให้มันลงตัว
ลดความต้องการลงมาสักหน่อย
ครับ
Design ก็ต้อง เพิ่มความต้องการในแง่มุมของ การเป็นกล่องๆอ่ะวิศวกรส่วนใหญ่จะชอบ Design กล่องๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องให้มันสอดคล้องกับความสวยงามให้ได้ จริง ๆ ผมบอกว่าสถาปนิกกับวิศวกรเนี่ยมันต้องคู่กันนะ มันเหมือนกับกลายเป็นว่าอะไรนะเหงือกกับฟันถ้ามันไม่คู่กันนี่มัน แย่เลยนะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันคู่กันได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะออกมาอย่างสมบูรณ์ ย้อนกลับไป 20-30 ปีก่อน ภัยธรรมชาติบ้านเราเนี่ยอย่างเช่นสึนามิ แผ่นดินไหววิศวกรไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
เพราะแทบไม่เกิดขึ้นมาเลย
ก็คือคนไทยมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว
โอ้ เป็นเรื่องไกลตัว
ใช่
ครับ
ยุคนั้นคือเอาง่ายๆว่าถ้าบ้านที่ Design 20-30 ปีก่อนน่ะส่วนใหญ่ป้องกันได้ไม่เกิน 5-6 ลิตร
อืมครับ
แต่เชื่อไหมครับ ปัจจุบันเนี้ย10 ปีให้หลังเนี่ยแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมากกว่า 40 ครั้ง
ครับ
และ 10 ครั้ง เกินกว่า 5 มาตราลิตร
อืม
รู้สึกได้ใช่ไหมครับ
รู้สึกไอ้คำว่า 5 เนี่ยมันเริ่มสร้างความเสียหายให้กับทางอาคารแล้วนะ
ครับ
ครับ
5 ขึ้นไปเนี่ย เราจะสังเกตไอ้ที่เชียงราย
ใช่ ครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ 6 6 กว่า
หกกว่า
เห็นไหมหลายที่โอ้โหพังเสียหายหมดเลยนะครับและไอ้นั่นมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บางครั้งเนี่ยบ้านเราถ้าไม่เกิดการ Design ที่ดี หรือออกแบบอย่างดีเนี่ยปัญหาก็จะเกิดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าหลายๆ คนต้องเริ่มคิดแล้วนะการจะทำบ้านทำอาคารอาคารสูงดิ้งอยู่ว่าอาคารสูงนะ
ครับ
ก็ต้องเผื่อเรื่องพวกนี้
ใช่ครับเหมือนมันเป็นอย่างนี้ไหมครับคือเรานักออกแบบเนี่ยจะออกแบบแนวตั้งอย่างเดียวอุปกรณ์มันคือไอ้แรงเคลื่อนด้านข้างเนี่ยเราไม่ค่อยคำนึงมันถึง
ครับ จริงๆ ส่วนใหญ่อาคารสูงเนี่ยวิศวกรมักจะเผื่อกัน
อือฮึ
อาคารสูงจริงๆ ปลอดภัยกว่าบ้านนะ ผมบอกว่ามันไปได้ถึง 6-7 ริกเตอร์เลยนะ
อืมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้หมายความว่าดีไซเนอร์หรือวิศวกรออกแบบมาดีแล้ว มันก็จะแข็งแรงอยู่อย่างนั้นสำคัญที่อะไรสำคัญที่หนึ่งการควบคุมต้องเป๊ะด้วย
อืม
เพราะว่าปกติพวกนี้ดีไซเนอร์ออกแบบมาดี แต่ช่างเวลาจะทำหรือผู้รับเหมาเฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว เราเคยทำอยู่
อือฮึครับ
มันเจอบ่อยนะประเภทอย่างเงี้ยประเภทช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ยที่เคยทำแล้วก็อารามว่าเข้าใจว่าอย่างเงี้ย มันก็เป็นประเด็น
ครับ
นะครับ เราไปดูรูปตอนตึกถล่มดีไหม
ครับดีครับ
นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงลองไปชมกันเลยครับ นี่
นี่ครับ
มันมีรูปหลายอันที่ตอนนี้ตึกถล่มดีนะไอ้ตรงนั้นมันมีโต๊ะค้ำไปอยู่ไม่งั้นมันก็คงจะบุบลงมาเลยเห็นไหมครับ มันเริ่มเกิดการยุบตัว เพราะฉะนั้นอาคารเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้อาคารอยู่ได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่เสา
เสาใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าเสาไม่แข็งแรงเหมือนผมมักจะเปรียบเทียบเสาเหมือนขาของคนนะ ถ้าเสาไม่แข็งแรงโอกาสล้มทั้งยืนมีได้ตลอดเวลา
ครับ
และอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพหนึ่งเมื่อเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ไม่แข็งแรง มันก็จะทำให้เกิดเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้นะครับ ไปดูบางรูปนะ หนักยิ่งกว่านี้ครับ รูปต่อไปครับ นี่
อืม
มันถึงขั้นอย่างเงี้ย ถ้าคนอยู่ในอาคารอะไรจะเกิดขึ้นนะนึกบรรยายภาพนึกเหตุการณ์นึกไม่ออกนะครับ ก็คิดง่ายๆว่าถ้าพี่น้องเราอยู่ในนั้นเราร้องไห้ก่อนแล้วอะ
อันนี้มีวิธีเตรียมตัวไหมครับคนที่ใช้งานอาคาร
มีเดี๋ยวมี step ต่อไปมีวิธีเตรียมตัวหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเราจะทำยังไง ไปรูปต่อไปครับ
ครับ
ผมให้ดูรูปก่อน นี่กลายเป็นเหมือนแซนด์วิชเลยฮะคุณเกียรติชัย
ใช่ครับอาจารย์
มันลงมาปุ๊บแล้วนั่งนึกดูถ้าเกิดญาติพี่น้องเราอยู่ในนั้นน่ะร้องไห้อย่างเดียวอ่ะไม่นึกว่าจะรอดหรอกเพราะมันอยู่เป็นแซนด์วิชขนาดเนี้ย
อืม
อันตรายมากใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรูปที่ทำให้ดูตรงเนี้ยในช่วงที่หนึ่งนี่แน่นอนอ่ะปัญหาถ้าแผ่นดินไหวแล้วโครงสร้างไม่ดี โอกาสเกิดอย่างนี้มีสูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดดู ถ้าเกิดแผ่นดินไหวก่อน เรายังไม่ได้พูดนะว่าวิธีที่เราจะสร้างอาคารป้องกันแผ่นดินไหวทำยังไง
ครับ
ครับ
เราต้องมาดูก่อนใน step ต่อมาว่า ถ้าสมมุติตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ และบังเอิญมีแผ่นดินไหวเราจะทำยังไง เราเคยนึกไหม
ครับ
สมมุติตอนนี้เรายังไม่นึกหรอก บังเอิญเราอยู่ในพื้นที่ที่มันเกิดแผ่นดินไหวเราจะทำยังไง เคยคิดไหม
เคยคิด
มันไหวขึ้นมาทำไงอันดับที่หนึ่งนะผมบอกเลยหลักสำคัญหลบใต้โต๊ะก่อน
หลบใต้โต๊ะ
เอาโต๊ะที่แข็งแรงนะอย่าเอาโต๊ะที่มันงอนเงี้ยงอนเงี้ย
ก็คือป้องกันสิ่งที่มันจะตกลงมาทับหัว
ใช่มันจะตกลงมาจะเป็นฝ้าเป็นโคมไฟที่มันไม่แข็งแรงอ่ะ
ครับ
ซึ่งพวกนี้มันมีโอกาสที่จะทำให้เราเกิดอันตรายแล้วน็อกได้
ครับ
น็อกนี่ความหมายคือคุณอยู่กับที่แล้วคุณช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะใช่ไหมครับประการที่สอง ควรปิดก๊าซ หลายคนบอกเฮ้ยมันเกี่ยวด้วยก๊าซ เพราะบางทีเวลาเกิดแผ่นดินไหวโอกาสที่ข้อต่อพวกนี้มันจะหลุดมี
ครับ
ถ้าคุณไม่ไปปิดวาล์วที่ถังอันตรายมากและสังเกตเวลาเกิดแผ่นดินไหวไฟจะดับ ถ้าคุณไม่มีไฟฉาย
อืมครับ
คุณทำไงอ่ะ จุดไฟแช็ก
ก็ระเบิด
ระเบิดเลยตูม
<laughs> ย่างตัวเอง
ย่างตัวเองอยู่ในที่เพราะฉะนั้นเหตุตรงนี้คุณต้องมีการเผื่อไฟฉายหลายคนบอกบางทีเฮ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวบอกว่าทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวละ5 ปีให้หลังจาก10 ปีที่ผมพูดเนี่ย10 ครั้งเกินกว่า5 ลิตรแสดงว่ามันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวหรือ ถ้าเกิดบังเอิญเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เกิน 2-3 ชั้นหนีออกไปข้างนอกครับพื้นที่โล่ง
ครับ
อันนี้เป็นวิธีป้องกันที่ดีนะหนีออกไปพื้นที่โล่ง เพราะอะไรครับเพราะคุณจะไม่โดนอะไรหล่นใส่หัวอย่างน้อยก็งนเงงก็ล้มอยู่กิ้งอยู่กลางถนนกลางพื้นที่โล่งอะไรก็ว่ากันไปไม่เป็นไรนะครับ ถ้าขับรถทำไงครับ
ขับรถ
ก็ต้องจอดรถ
โอ้ อันนี้จริงนะ
ต้องจอด
ไม่ใช่รีบเหยียบนะบางคนให้รีบเหยียบให้มันไปไกลที่สุด
<laughs> ครับ
เพราะคุณถ้าคุณเจอบางพื้นที่ที่ถนนมันยวบ โอ้โห คุณลองนั่งคือถ้าคุณมา100แล้วมันยวบปุ๊บไปถ้าแบบคุณชนตึกอ่ะเหมือนนึกภาพออกมามันยวบปุ๊บ ข้างหน้ามันก็จะเป็นกำแพงแล้วเป็นกำแพงเหมือนเป็นดินที่อยู่ใต้ดินอ่ะ
อืมครับ
ครับ ชนลงไป
คาที่ไม่เหลือครับเพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวจะด้วยเหตุอะไรถ้าเราขับรถต้องหยุดนะครับอย่าขับและออกจากรถนะไม่ได้อยู่และนั่งเย็นอยู่ในรถนะออกมาจากรถเพราะโอกาสกิ่งไม้ต้นไม้จะล้มพังมาทับมีไหมมี
อืมครับ
นี่เป็นวิธีเบื้องต้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ควรที่จะรู้และป้องกันไว้ไปต่อครับ นี่เป็นหลักเบื้องต้นเลย
ครับ
หลายคนบางทีเนี่ยไม่ทราบนะบางทีเวลาแผ่นดินไหวเราจะทำไง ให้พยายามสอนลูกสอนหลานหรือคนที่อยู่ในบ้าน
ครับ
บางทีสอนตัวเองด้วยอย่างที่ผมบอกอะแน่นอนคือหาโต๊ะที่แข็งแรงนะคุณต้องพยายามไปหลบให้ได้ นะครับถ้าคุณหนีออกไม่ทันคุณต้องหลบให้ได้
ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหม
คือสาเหตุหลักที่จะทำให้เสียชีวิตก็คือของหนักตกลงมาทับใส่
ตกลงมา
ใช่
อืม
แล้วบ้านใครที่ประเภทชอบเอาของหนักๆไว้สูงๆนะระวังไว้เถอะครับเพราะเวลาเกิดการสั่นเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันจะหล่นใส่ พอหล่นใส่ขึ้นมาเนี่ยคุณเอาแค่ว่าคุณขาเคล็ดคุณก็ลากตัวเองออกไปไม่ได้แล้วอะ
ครับ
แล้วตอนถึงตอนนั้นถ้าตึกมันพังหรืออะไรเราประเมินไม่ได้ เพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าบ้านเราจะแข็งแรง 100% ตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่า
ครับผม
เว้นแต่บ้านหลังนั้นถูกควบคุมด้วยวิศวกรที่มีประสบการณ์หรือมีความชำนาญ คือเอาง่ายๆมี consult ที่เข้มแข็งอะ คือป้องกันได้ในระดับหนึ่งกับเรื่องต่างๆเหล่านี้
ถ้าเป็นบ้านไม้เงี้ยมีผลกระทบกับแผ่นดินไหวไหมฮะ
โอ้บ้านไม้นี่ดีมาก ผมต้องบอก เอาโครงสร้างที่ป้องกันแผ่นดินไหวผมจะไปไล่ต่อนะ
ครับ
โครงสร้างที่ดีที่สร้างแล้วป้องกันแผ่นดินไหว
อืม
หนึ่งคือเหล็ก
เหล็ก
และสองก็คืออย่างที่คุณดีประสิทธิ์บอกนี่แหละ ไม้
ไม้
บ้านทรงไทยคุณรู้ไหมป้องกันแผ่นดินไหวได้นะ
ครับ
อุ้ยหลายคนคนไทยเนี่ยแหมเรานั่งกันมาในรถก่อนมาสถานี
ครับ
พูดอยู่ตอนหนึ่งที่บอกว่า คนไทยเนี่ยนิสัยอะไรฝรั่งก็ดีไปหมด แม้แต่อุจจาระยังหอมเลย
คือของนอกมี
คนไทยแปลกนะ ประเภทคือเห็นฝรั่งอะไรดีหมด ก็มักจะเลียนแบบวัฒนธรรมตะวันตก เราเห็นบ้านใช่ไหมขายๆในปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่เป็นทรงไทยมาทรงไทยไม่ค่อยมีอ่ะ
<laughs> ใช่
จะเป็นสไตล์ tropical บ้าง contemporary บ้าง สไตล์ modern บ้างแม่ชื่อฝรั่งหมดเลยนะ รู้สึกเท่
ใช่
แต่รู้ไหมครับว่าบ้านที่เหมาะคนไทยมากที่สุด เวลาน้ำท่วมก็คือทรงไทย เวลาแผ่นดินไหวก็คือบ้านทรงไทยอีกเดียวแหละ
ครับ
เพราะไม้มันให้ตัวได้พอๆกับเหล็ก
ถูกครับ มีการยืดหยุ่นสูงนี่ใช่ไหม
โหมันมีความยืดหยุ่นสูง และบ้านเราเนี่ยปกติสังเกตไหม ไม้เวลาเข้าสลัก มันจะมีเข้าสองแบบนะหนึ่งเข้าด้วยเดือย
ครับ
หรือเข้าด้วยการใช้น็อตเป็นตัวร้อย ซึ่งพวกนี้มันให้ตัวได้หมด
มันยืดหยุ่นตรงนี้ก็คือ
มันยืดหยุ่นได้อะครับเขย่าไปเขย่ามา
อ๋อครับ
ไม่เป็นไร อยู่ได้สบายมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่า วิธีสร้างอาคารที่ป้องกันแผ่นดินไหว
ครับ
เป็นยังไงบ้างหนึ่งเราต้องเสริมโครงสร้าง หลายคนบอกว่าการเสริมโครงสร้างมันเสริมไง เสริมทั้งเหล็กแกนและความถี่ของเหล็กปลอก ซึ่งพวกนี้มีส่วนทำให้อาคารแข็งแรงได้ อย่างที่บอกแหละครับ เรามักจะเห็นอยู่อย่างเงี้ย อันที่สองนี่ก็คือ shear wall ก็คือผนัง RC
ครับ
ผนัง RC เป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก
ครับ
มันจะมีวางเป็นตามกำหนดที่ทางวิศวกรกำหนดเลยนะครับ เวลาเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บผนังพวกนี้จะเป็นตัวช่วยพยุง ทำให้เสาเกิดความแข็งแรงอยู่กับที่
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่เกิดอันตรายไม่เกิดการพังไปต่อครับ นี่มืออย่างง่ายๆว่าโครงสร้างเหล็ก ทั้งอาคารก็จะช่วยให้เกิดความแข็งแรงการให้ตัวอย่างเงี้ย เสริมเหล็กปลอกเยอะๆเห็นไหมครับเหล็กปลอกถี่มาก
ครับ
หรือเหล็กแกนเยอะมากไอเห็นที่กลมๆตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะ เดี๋ยวนี้ปกติ